ทานอาหารเช้าด้วยกันนะคะพี่น้อง ขนมปังกับชิงก้าค่ะ
Det är stekt bacon, tomat, rödlök, majonnäs,
อื
lite smör.
ม นั่งทานอาหารเช้ากันค่ะ วันนี้สามีทำให้แต่เช้าเลย โอเค varsågod min man
Nej, du börjar för du fyller år.
โอเค tack tack มื้อนี้วันเกิดเธอ เธอกินก่อน เธอเริ่มก่อนเพิ่นว่าต้องเอาก่อนเด้อซั่นนะ เป็นพิธีค่ะ ขนมปังเพิ่นสเต็กเบคอน Varsågod
Mm.
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ได้ฤกษ์ดีแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ฤกษ์ดีอ่าเมียฝรั่งบ้านนอกสวีเดนจีทำงานต่อแล้วเนาะค่ะ ฤกษ์ดีเฮาค่ะมื้อนี้ <laughs> เว้ามาหลายมื้อแล้วค่ะว่าสิไอ้เฮ็ดไอ้ตัวนี้นะคะ ว่าสิเฮ็ดไอ้ฮั้วฮั้วผักฮั้วหันร้อนตัวนั้นเนาะพี่น้องเว้ามาโดนแล้วค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ได้ฤกษ์ดีฤกษ์งามยามดีแล้วค่ะ กระโดดลงนี่ก่อนเออบอกว่าเฮ็ดบันไดหม่องนี้ให้แหน่ก็บ่เฮ็ดให้ฤกษ์ยามน้ำดีเราพากันทำงานต่อกันเนาะพี่น้องเนาะยังไปหาเพิ่นก่อนเพิ่นบอกว่า มาถ้าแม่ยามใดเจ้าสิมาพะนะว่าอืมให้เมียฟูฟูให้ทะดอก <laughs> ผัวฉัน พากันทำงานก่อนจ้ะพี่น้อง ก็จะรู้มันมัน
Någonstans emellan den stolpen och den stolpen ska det vara ett hål i backen. Men vart vet jag inte säkert. Det är någonstans här. Det var sån här hallonbockarna växer längre och längre in i gräset.
Komma, komma in i för det eller?
Ja.
Okej, då kommer vi ställen också. Titta inte.
Det har jag sett det. Den
หาหมองรักแดนนะพี่น้องรักแดน
Där gör det.
รักแดนก็จะได้เฮ็ดหัวเขาดีๆได้ของเล่นลูก โอ้ล่อหายทางนี้ ของเล่นลูกเอามาทิ้งไว้นี่เดี๋ยวก็ไปเก็บไว้ Inte ta lång kläder och bli så i armar igen. เออ ta den här upp. Göra så. Jobba och inte använda handskar nå. Den jag kan använda. ก็คือก็หลาย ไม่ก็ได้ คือได้กระดาอยู่ แต่ว่าก็ใส่ได้อยู่นี่แหละเนี่ยก็ได้อันนี้ก็ได้อันนี้ใส่ได้อยู่ ไม่นี่ใส่ได้อยู่พี่น้องเนี่ย บ่ถึง เขาก็สิถอนกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย ตอนนี้ก็สิเอาไว้อยู่กับพี่หลายกับฟัง ไปเฮ็ดอันนี้ มันเป็นหม้องเก็บฟืนเก่านะพี่น้องอย่างเนี้ย แต่ที่เพิ่นเป็นเฮ็ดหม้องเก็บฟืน หม้องเก็บฟืนใส่นี่ก็เลยไหม้หลาย ก็ฟืนก็สิเฮ็ดเป็น หัวมาตรงนี้จ้ะพี่น้องก็สิ นี่ตามเพิ่นไว้นี่ ตะกี้ตัดฟืนใส่นี่มันเป็นหม้องวางฟืนตัดฟืนหม้องนี้กองฟืน ดอมเดอร์มิเกอร์นะมีงานนะ
Här får vi sätta då.
เออ ตอนแรกว่าปิดหน้าไอคัก ไอคักนะพี่น้อง ไอกุ๊ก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  เลยที่ไปเอาผ้ามาปิดหน้าอีกเทื่อนึงเพราะว่ามันฝุ่น Jag kan hämta om du vill hjälp. กำลังมันกำลังเกิดใหม่ขึ้นเต็มอยู่พี่น้องเนี่ย กำลังเกิดใหม่มาละมาเอาหมูต้นตายมันออก มาล่าหมูต้นมันตายออก ต้นมันตายก็ต้องเอาออกถ้าบ่ถ้าบ่เฮ็ดออกมันสิ หมูมันเกิดใหม่มันสิบ่หมากไงมันสิบ่หมากดก เฮ็ดออกสิทุกปี ปีที่แล้วก็เฮ็ดออกคือกันปีแต่มันเกิดปีนี้มันสิเหลือ มันสิขึ้นใหม่เรื่อย หมู่นั้นมันก็ตายไปหมู่มันแก่มันก็ตายไปนะคะพี่น้อง มันก็ต้อง จั่งซี้ล่ะเนาะเฮ็ดไป ก็ม่วนดีนี่ล่ะมีแนวเฮ็ด เพลินเพลิน แล้วก็นั่งกินแต่กาแฟอยู่เรือนอยู่ ตอนนี้น้ำหนักก็ขึ้นโอ้ย สี่หกสิบแล้วพี่น้องเอ้ย กินได้กินดีกินแซ่บกินนัว กินออกไปที่ก้น แต่จังมันสิบ ต้นชีแลมก็เต็มอยู่จ้ะพี่น้อง งามขนาดเลยชีแลมน่ะ เห็ดผักให้มันตายออกก่อน เรียกเงี้ยนกันหลายหลาย จมเห็ดไปน้ำจมไปน้ำว่ามันจมเนาะพี่น้องเว้ากันไปมวนไปเฮ็ดงานก็สนุกสนานไปเนาะพี่น้องจ๋า เพราะเฮ็ดงานซอยกันกับตอนเด้อผู้ใดก็ได้ เสาร์อาทิตย์เขาก็เฮ็ดงานอยู่เฮียนอยู่ซานเฮา ตัวกะสิ อันมันก้มนั่นบ่ได้กะสิ อุ๊ยดึกลงออกไปฝุ่นก่อน ก็สิน้ำเก็บมัน เก็บมือจับมือออกไปก่อน แต่มือออกจังซี่หมากมันก็สิใหญ่ หมากสิใหญ่สิดกดี แต่ว่าปีนี้ฝนบ่ตกมันสิดกบ่เนาะเนาะแฟนก็บอกว่าต้องเอาน้ำมาหดมันนำเด้อมันก็สิติดอยู่กับนั่นบ่มีหมาก มันเป็นดอกมันบ่ได้เป็นหมากเป็นดอกคือหมากม่วงบ้านเฮาล่ะ แต่ฝนบ่ตกห้ำดอกมันก็บ่เป็นหมาก ฝนตกห้ำดอกมันก็มาเอาน้ำมาหดมันแน่ ลากสายยางมาหดมา อือก็หดแล้วได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็ จางมันแล้วปีหน้าก็ต้องกินก็ได้ จักน้อยก็สิไปเก็บไอ้สตรอเบอรี่พี่น้องสตรอเฮ้
Ska du hjälpa mig att kassla rätt här nu då?
เราก็จะทำทางเดินอย่างนี้นะคะ เข้ามา ทำเสียกเฮ็ดเสียกจังซี่ไว้จ้ะพี่น้อง เฮ็ดเสียกไว้อ่ากันแบบว่าบ่ให้เขามาเอ็นมาปันนิทางนี่ปันใดเพราะสิได้ย่างเก็บหมาก ราสเบอร์รี่ง่ายๆเนาะค่ะ ก็ บ่ perfect ดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดไว้พอเป็นพิธีเนาะใครก็บ่เฮ็ดไว้ เฮ็ดมาเหยียบมาสิกับเพื่อแบบว่า ยามฝนตกเนาะแต่ยามนั้นยางเข้ามามันจังบ่อืมเปียก มันจังบ่เปียกเนาะค่ะพี่น้องก็ เฮ็ดไว้พอ ให้มันดูดีจักหน่อย ก็สิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆปรับปรุงเนาะ จริงๆมันก็บ่ได้สวยงามหยังดอกค่ะพี่น้องเฮ็ดไว้เพราะเป็นพิธีค่ะ ส่วนฝั่งนี้ก็ เฮ็ดเป็นร่องนี่ต่อท่านได้เอาเฮ็ด หม้องนี้บ่ทันได้เฮ็ดอ่าเสียกไปอยู่จ้ะพี่น้องเสียกมันเบิด เสียกมันเบิดมือรุ่นจังสิเที่ยวรุ่นจังสิเฮ็ดใหม่ค่ะเฮ็ดเฮ็ดอีกร่องหนึ่งตรงนี้ ก็ พากันดึงเงิน หมู่นั่น ต้นแห้งออกท่านได้เบิดอยู่เนาะเดี๋ยวต่อไปเฮ็ดต่อกะจ้าก็ดูคลิปกระแรก
Ja, hinna.
อ๋อ
Jag vill inte göra det.
นี่
Nej, det där kör jag över med gräset.
เจละเออเว้ย
Ja. Jag nog fortsätta.
คือสิตัดหญ้าต่อจ้าพี่น้อง ต่อก็สิดึงอันนี้จักหน่อยโอ้ย กล้องเอียง กล้องมันนั่นเอ็น เพิ่นนั่นสิตัดอันตัดหญ้า ก็สิดึงอัน ดึงต้นแห้งออกอีกจักหน่อยก่อนอุ๊ย มันเนียนอยู่เด้อพอ เพิ่นนั่นสิตัดหญ้าค่ะนะ เฮ็ดอันนี้ให้เมียแล้วแล้วก็แล้วก็สิตัดหญ้าต่อค่ะ ต่อล่าบางนี้ออกก่อน เดี๋ยวนี้ก็ล่างแล้ว อื้อ อันโน้นไปนี่ให้เพิ่นตัดอัน เพิ่นสิตัดหญ้าทับเลยค่ะนะเพิ่นว่า แล้วมันก็เก็บเห็ดมาเมียเฮ็ดงานเลิกมาใหญ่ๆ อยากกินหมากไม้โตก็แล่นเข้านี่แหละจ้ะพี่น้อง แล่นเข้าสวนส่วนตัวต่อนี่ล่ะ บ่ได้ไปหาเก็บน้ำปลาน้ำดงดอกจ้าก็คือเก็บอยู่นี่เลย คนที่เพิ่นบ่ฮู้เพิ่นก็ว่า เพิ่นว่าป่านี่เป็นอั่นเป็นป่านั่น นะเบอร์รี่ป่าติพะนะบ่ซั้นดอกว่า ปลูกไว้นี่ล่ะแต่ว่า นี่เพิ่นปลูกไว้ตั้งแต่สมัยเพิ่นอยู่บ้านหลังนี้ ซื้อมาปลูกนี่ล่ะ ต้นนี้ก็ได้ แต่นี้มันนั่น มันเป็นของป่าดอกจ้าแต่เพิ่นซื้อมาปลูกไว้ ถ้าบ่เฮ็ดเป็นนั่นคลองเป็นคลองระเบียบไว้จั่งซี้ เวลานั่นนั่นมันเกิดบ่ ดี ตะกี้เพิ่นเอาไม้กินซะที่ซัว มันเกิดบ่ได้ล่ะจ้ะพี่น้อง แฟนต่อก็สิตัดหญ้าค่ะ อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ป่านี่ก็ดึงหมู่ต้นแห้งออกเบิดแล้ว สามีตัดหญ้าค่ะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง สนุกสนุกกันไปเนาะค่ะมื้อนี้เนาะค่ะทำงานกันไป อย่าเพิ่มเบื่อกันเด้อจ้าพี่น้องจ๋าดูต่อกับโทมัสไปเรื่อยๆชีวิตประจำวันเนาะค่ะ ดูสิ เขาเพลิดเพลินกับการขับรถตัดหญ้า ค่ะเป็นจั่งใดจ้าพี่น้องต่อพาพี่น้องทำเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมื้อนี้ถึงไปหดผักแล้วก็มาเฮ็ดไอ้ฮั้วไอ้ ไอ้ ว่าเด้ ราสเบอร์รี่ค่ะ ราสเบอร์รี่ก็คืออ่า นั่นแหละค่ะ ฮัลลอนค่ะ ฮัลลอนของประเทศสวีเดนเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ต้อก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วแฟนต้อก็ตัดหญ้าต่อแล้วจ้า คลิปนี้ต้อก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ชีวิตประจำวัน เมียฝรั่งบ้านนอก สวีเดนเนาะจ้า มีหยังก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะชีวิตประจำวันเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ